สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็กลับมาพบเจอผมแจ็คอินไซด์นะครับ ก็เมื่อคืน ทางหน้าคลิปเป็นยังไงบ้างครับ แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับวาสเทรัสของเรา ตามทรงครับตามคาดว่าด้วยแฮนดิแคปเปิดมาแปดก็จริงครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบตามฟอร์มกันได้จริงๆครับ ต้องทีมเยือนอยู่แล้วนะครับ ก็ตามนั้นครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับยังมีรายการ Chinese เอฟ เอ ครับในรอบเย็นครับใครที่อยากจะติดตาม ในช่วงเย็นก็สามารถร่วมครอบครัวกันได้นะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับทางร่วมครอบครัวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวใครที่ใครที่เป็นแฟนสายคอบอลสดแรกมาติดตามกันได้นะครับ และรวมไปถึงทางหน้าไลฟ์สดเย็นนี้นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะครับ หรือว่า ห้าโมงเย็นตามบ้านเรานะครับ เดี๋ยวมาวิพากษ์วิจารณ์ให้กับผู้ที่ไม่มีมาฝากทางหน้าคลิปแล้วกันนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยรวมไปถึงคอบอลสดแรกหน้าคลิปนะครับ ทางหน้าไลฟ์สดเดี๋ยวติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ วันนี้นะครับหนึ่งคู่เอาไว้คลายเหงาแล้วกันนะครับในรอบดึกเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับในรอบเวลาตีสองเศษๆนะครับเบดาบลิกครับจากลีกไอร์แลนด์ดีกรีแชมป์เก่านะครับในลีกก็วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับต้องบอกว่า เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเป็นดีกรีทริปเปิลแชมป์เลยนะครับวันนี้มาเจอกัน แม่ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับผมว่าสนุกแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้ก็มาดูผลงานกันหน่อยนะครับเบดาบลิกเองนะครับผลงาน สี่ เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาถือว่าผลงานทำได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะการที่พวกเขาเล่นในถิ่นตัวเองเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับส่วนทีมผู้มาเยือนเองนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนผลงานก็โดดเด่นอยู่แล้วนะครับในฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเห็นเป็นดีกรีทริปเปิลแชมป์ด้วยนะครับไม่ว่าจะในลีกแล้วก็รายการที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับคู่นี้มาเจอกันนะครับต้องบอกว่าสถิติที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็น เอฟ ซี โคเปนเฮเกนที่เอาชนะเบดาบลิกได้ สี่ต่อสาม แบบสุดมันครับถ้าคู่นี้ภาพรวมถ้าในความคิดของแต่ละคนที่จะ วิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยอาจจะเลือกเชียร์ที่สกอร์สูงแน่นอนครับว่าคู่นี้ถ้าใครจะมองที่สกอร์สูงผมมองว่ายังไงก็มองได้นะครับเพราะว่าคู่นี้เปิดเกมแรกเข้าหากันแน่นอนนะครับแต่ที่สำคัญเลยครับวันนี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ เอฟ ซี โคเปอ่า เอฟ ซี โคเปนเฮเกนบุกมาเป็นต่อครับ ก็ผลสกอร์วันนี้คือโคเปนเฮเกนชนะหนึ่งประตูครับได้เฮแค่หนึ่งแขนถ้าชนะขาดสองประตูเฮเต็มๆแน่นอนนะครับผมมองว่าเดนมาร์กนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กเนี่ยยังเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งโดยเฉพาะเกมรุกของพวกเขาโดดเด่นอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าเจ้าถิ่นอย่างเบดาบิกเองจะมีผลงานเล่นในบ้านที่ดีก็จริงครับแต่ว่างานนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับโดยที่ ดีกรีแชมป์ของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนมันค้ำคออยู่แบบนี้ครับผมยังมองว่าวันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจะสามารถเอาชนะเบดาบิกได้นะครับวันนี้เลือกเชียร์ไปที่ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันและวันนี้นะครับเดี๋ยวห้าโมงเย็นมาเจอกันไลฟ์สดผ่านทุกช่องทางนะครับคู่ไหนที่ทุกคนคิดไว้ในใจครับก็สามารถมาดูไลฟ์สดและคอมเมนต์ขอขึ้นมาได้และเราจะมาดูให้นะครับเดี๋ยวจะวิเคราะห์ตาม rate ตามฟอร์มกันเล่นให้นะครับเหมือนเดิมครับฝากติดตามด้วยกันครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ